สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูผลงานนะครับของ เจ้าหมูทองครับ นี่ครับทายาทเจ้าหมูทองครับ เพศผู้ครับตัวนี้ อายุ สามเดือนกว่าครับ
ดูไป ไปดูไปดูมันไปดูไปดูแม่มัน
ครับ
ดูดูดูมัน
ดู
แต่น้องได้โจ้ปินใบเท
นี่ครับ รู้สึกเชื่องครับ
อืมนี่
นี่ครับ มีการหยอกกันครับ
ดูเมียดูตัวเมีย
นี่ดูตัวเมียครับ นี่คือพี่น้องกันครับ แต่คนละแม่ครับ นี่ครับ ผลงานเขาจะจหมูทองครับ ดูโครงสร้าง ผิวพรรณครับ เหมือนเลย ให้ผลงาน ตัวนี้น่าจะเป็นสืบต่อทายาทได้ครับ ดูจากผิวพรรณโครงสร้างครับ รูปหล่อทีเดียวครับตัวนี้
จะกองวัวนะ
หอยไปทองวัวครับ เลย นกหนังเจาะที่เขาแต่ทุก เอ้ยจะต้อง
อันนี้เพศเมียครับ น้องสุกครับ
พอ
ผลงานเจ้าหมูทองเหมือนกันครับ บรรยากาศยามเย็นครับ หกโมงเย็นครับ ผมจะพามาติดตามผลงานครับของเจ้าหมูทองครับ นี่ครับ สีแดงแดง ทองทอง พี่น้องกันครับ คนละแม่ ตัวหนึ่งได้เพศผู้ อีกตัวหนึ่งได้เพศเมีย
ไปคุณมุนเนี่ยแล้วเนี่ยอ่อนไป นี่เราเราเรารู้สึกว่า ចឹងនោះនេះយកឈ្មោះមកពុកមកយកវិញអាយ៉ាពុកឈ្មោះមកយកមែនហើយពុកឈ្មោះមកយកទៅចាំនេះมันจะรู้ใจโอ้โห นี่เราจะเป็น
นี่เรามาดูผลงานนะครับ อันนี้ลูกนะครับ ต่อไปเราจะไปดูแม่ครับ
นี่นูกะเลมาโคบเมน
ไอไอตัวตัวเมียก็คือเนี่ยนะแม่มันนั่น นี่แม่มันไอตัวผู้ก็คือนู่น แม่มันไปตายเลยตายเลยเห็นไหม ไกลๆหน่อยซูมเอาอะ เราไปถ่ายเก็บลูกมันเยอะแยะ
คนที่ การที่มุน โอ้คนที่มุนโกมแล้วมีงานนี้ที่โกนที่
ลูกตัวเมียเมื่อกี้นะครับ คือลูกของแม่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แม่พันธุ์ไทยพื้นบ้านครับ ตอนนี้ก็เป็นสัตว์ก็เลย ได้รับ การผสมกับเจ้าหมูทองตัวเดิมครับ ส่วนอีกตัวครับเพศเมียครับก็คือ ตัวนี้ครับ นี่ครับแม่ วัวไทยพันธุ์พื้นบ้านครับ นี่ครับ นี่ครับแม่ ดูครับแม่ไทยพันธุ์พื้นบ้านครับ แต่ <coughs> เจ้าหมูทอง ให้ผลผลิตมาถือว่า เป็นที่น่าพอใจของ เจ้าของวัวมากครับ เนื่องจากว่า ให้ทายาทมามีลักษณะเด่นคือ เหมือนพ่อมากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับรักเกียรติ ฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับผม